สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับรอบนี้ก็ ไปเจอมานะครับก็ผมก็ส่วนตัวแล้วก็ยังก็เล่นเซเว่นไนท์นะครับผมก็เลยแบบเห็นมาสักระยะหนึ่งแล้วว่า ทางของโก๋แก่เนี่ยไป collab กับ SEVEN KNIGHT ผมก็เลยแบบตามหามาประมาณ2อาทิตย์นะครับแล้วก็เพิ่งเจอนะครับผมนี่ แล้วก็ตัวส่วนรสชาติที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นรสชาติบาร์บีคิวนะครับแล้วก็เป็น รสชาติ นี่ครับผมวาซาบินะครับผมนี่วาซาบิจะเป็นซองสี ออกเขียวๆนะครับตัวของบาร์บีคิวเนี่ยอาจจะเป็นรสเท็กซัสบาร์บีคิวนะครับจะออกเป็นสีส้มๆแบบนี้นะครับผม ก็ผมได้มาทั้งหมด5ซองแบบนี้นะผม ต้องบอกว่าตัวซองเนี่ยก็ถือได้ว่า ลวดลายสวยงามนะครับอย่างเช่นซองนี้ผมจะมีตัวโรดี้นะครับแล้วก็มีตัวคิดนะผมเนี่ยยืนอยู่คู่กันแบบนี้นะผม แล้วก็อันนี้ครับนี่จะเป็นลาเชลนะผมกับไอริน อันนี้เหมือนกันนะผมแล้วก็นี่ตัวนี้ คาม่ากับตัว อันนี้จำชื่อไม่ได้ครับที่มันแบบ มีมังกรนะผม ด้านหลังก็ เหมือนกันนะผมเป็น ลูดี้กับ คิดนะครับผม น่าจะมีลวดลายอื่นนะครับอย่างเช่นวาซาบิเนี่ยอย่างตัวบาร์บีคิวนะผมนี่ผมได้มาจะเป็น2ลวดลายแบบนี้ นะผมไม่รู้ว่าจะมีลวดลายอื่นอีกหรือเปล่านะครับผมส่วน ตัว ซอสวาซาบิเนี่ยมันจะมีอีกแล้วก็ยังมีอีกรสชาติหนึ่งผม นะผมจำไม่ได้นะผมจะมีอีกรสชาติหนึ่งโอเคมาครับผมเดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วก็มา ลุ้นไปกันดีกว่านะครับว่าตัวโค้ดทั้งหมด5โค้ดที่ผมได้มาเนี่ย เราจะได้ของอะไรนะผมจากเกม Seven Knights กันบ้างนะผมโอเคนะผมมาดูหน้าซองกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะผม ด้านหน้าซองนะครับมันจะเขียนบอกว่า ทุกซองเนี่ยจะมีโค้ดนะผมอยู่ทางด้านในนะผม แล้วก็ระยะเวลากิจกรรมนะครับ การกรอกโค้ดนะผม กรอกได้ตั้งแต่ 20 ตุลานะผมจนถึง 28 กุมภา แสดงว่า โก๋แก่เนี่ยน่าจะออกมานานแล้วตอนนี้ก็ประมาณ 19นะผมโอ้โหผ่านมาเกือบๆจะ1เดือนนะผม กว่าผมจะหาเจอ ก็ถือได้ว่านานเอาเรื่องปกติแล้วทางเซเว่นเนี่ยมันไม่น่าจะนานขนาดนี้นะผม นะโอเคครับ แกะกันดีกว่านะผมมา แกะแกะแกะ โอเคผม ก็ มาดู ของโก๋แก่แล้วกันนะครับผม ขนมโก๋แก่เนี่ย ลักษณะนะครับนี่มันจะเม็ดโตกว่าเดิมผมเหมือนกับเคลือบแป้งหนาขึ้นนะผมอันนี้ก็ เป็นรส บาร์บีคิวเท็กซัสนะครับขอชิมก่อนแล้วกันผมก็ไม่เคยได้กินครับ โอเคผมรสชาติ แป้งหนาไปนิดหนึ่งครับผมชอบแบบเก่ามากกว่าที่แบบแป้งบางๆนะผม ตัวโค้ดนะครับมันจะอยู่ทางด้านในนะของซองอยู่ นี่ อยู่บริเวณตรงนี้นะผมแต่ว่าเป็นด้านในนะผมไม่รู้ว่าแต่ละซองเนี่ยจะอยู่จุดเดียวกันหรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะ ทุกซองแล้วกันนะครับผม ก็แกะหมดแล้วแล้วก็ขั้นตอนต่อไปผมสิ่งที่เราขาดไม่ได้คือ โทรศัพท์แล้วก็เข้าเกม SEVEN NIGHTS ครับผมไป เข้าไปนะผมเกม SEVEN NIGHTS นะครับ กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็ บางคนอาจจะไม่รู้นะว่าใส่ตรงไหนนะผมมา เรามาดูไปพร้อมๆกันครับ ก็กดตรงที่ ตั้งค่านะครับผมนะครับแล้วก็ไปที่บัญชีและข้อตกลงนะครับแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ผมมันจะเขียนว่าเป็นคูปองนะผม นี่ครับ แล้วก็กรอกตัวโค้ดเข้าไปโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกรอกโค้ดทั้งหมด5โค้ดแล้วกันนะครับผมขออนุญาตเวลาแป๊บนึงครับตอนนี้ก็กรอกเสร็จนะผมมันก็ไปอยู่ที่ กล่องจดหมายนะผมนี่ครับ มาเอาเป็นแบบกล่องแรกแล้วกันนะผมตรงนี้นะผมกดรับนะผม มาผมเราจะแกะ ทีละกล่องนะครับมาดูกล่องแรกนะผมจะได้ เป็นอะไรนะผม นี่ครับก็ ของนะผมที่มันจะมีให้นะครับจะเป็น ชิ้นแรกนะครับจะเป็นแบบ สามารถรับ ตัวลิน4ดาวผมอันที่2นะครับจะเป็นเทโอ4ดาว3จะเป็นตัวเรียกอัศวิน อันที่4จะเป็นตัวเลขสัตว์นะผมอันที่5จะเป็นรับทองนะครับ แล้วก็6จะเป็นกุญแจนะผม ง่ายคือแบบว่า3อันหน้าเนี่ย น่าจะ ขอได้ไม่ลินก็เทโอผมมากล่องแรกครับผมกดกันครับ โอ้โหได้เป็นเงินนะครับผม ผมขออนุญาตกดรับมา หมดเลยแล้วกันผม นี่ แล้วก็มา เปิดดูนะผมมา ใช้1กล่องนะผมได้เป็นอะไรผมปุ๊บกดดู เป็นเงินอีกแล้วนะครับ กล่องที่3นะครับ เป็นเงินนะผม2กล่องนะผม มา2กล่องสุดท้ายนะครับ โอ้โห นี่มันไปอยู่ด้านหน้าแบบนี้ผม มาเอากล่องนี้กัน ไม่กุญแจ ก็เงินนะครับ เนี่ยเป็นกุญแจนะผม2กล่อง สรุปแล้วนะผมได้ กุญแจ2เงินอีก3กล่องนะผมถือได้ว่า โอเคผมก็ สนุกสนานกันนะครับก็ไปหาซื้อได้1ซองนะผมของโก๋แก่เนี่ย ต้องบอกว่า1ซองนี้ ซองราคาซอง22บาทก็ถือได้ว่าไม่ได้แพงนะผมก็สนุกสนุกนะผมของด้านในก็กินได้นะผมแต่ว่ารสชาติเนี่ยบางคนอาจจะไม่ชอบนะผม ไม่แน่ใจว่าเหมือนจะมีรสธรรมดานะผมเหมือนจะมีนะผม ก็ไปหามาแต่ว่าผมหาไม่เจอนะที่ผมได้มาก็จะเป็นบาร์บีคิวกับตัวของวาซาบินะผมประมาณนี้ ก็ใครที่เห็นคลิปนี้ก็ไปตามหาที่เซเว่นกันได้ผมไม่ที่อื่นไม่แน่ใจว่าแมคโครมีหรือเปล่าแต่ว่าผมไปเดินดูก็ไม่เจอนะผม เจอเพียงแค่ที่เซเว่นเท่านั้นนะผมก็ยังก็ใครลองไปหาดูแถวๆบิ๊กซี แล้วก็แมคโครโลตัสดูละกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ ต้องบอกก่อนนะครับผมมีอีก2ซองนะผม2ซองนี้ ยังไม่ได้แกะนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมรวมสนุกกันดีกว่านะผมสนุกสนานนะครับผม คือแบบ ใครได้ดูคลิปนี้ผมแล้วก็ดูจนจบก็น่าจะ เห็นนะผมว่า เอาว่าดูจบแล้วกันครับจะพูดว่าถ้าใครมาคอมเมนต์อะไรก็ได้นะผมใต้คลิปนี้ผม2คนนะผม แจกไปเลยผมคนละ1โค้ดนะครับไปแบบสนุกกันนะผมโอเคประมาณนี้ไว้เจอกันในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปเลยครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ